ไม่ต้องแอบถ่ายก็ได้นะคะ มีแฟนหรือยังอะ
ยังไม่มีครับ
อุ๊ย เราไปหาข้าวกินด้วยกันไหม
ที่ไหนดีครับ
ไม่รู้ทางเลยอะค่ะ นำไปทีได้ไหม
ตามผมมานะ
โอ้ยลืมไปด้วย งั้นนำไปเลยเนาะ ไปเร็ว
ทำยังไงวะเนี่ย ทำไมนางต้องชอบกินกาแฟด้วยอ่ะ
คุณเลยคะ